Hori Octa นะ จริงๆผมเคยทำรีวิวรอบหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ลง YouTube เพราะว่าไม่ได้กดบันทึกเอาไว้ แต่ชิคุรินเล่นน่าจะไม่ใช้ Analog นะ แล้วผมเชื่อว่าคงไม่มี Tekken Player คนไหนใช้ Analog เล่น Tekken แต่ข้อดีของ pad เนี่ยนะอย่างแรกเลยคือต่อได้ PS5 ต่อได้ทั้ง PS5 PS4 แล้วก็ PC อย่างที่ 2 ก็คือมันมีปุ่มทั้งหมดข้างบนเนี่ย6ข้างหลังอีก 4 ไอจอยตัวนี้มีปุ่มทั้งหมด 10 ปุ่ม ซึ่งก็ถือว่าเกินกว่าที่จำเป็นไปเยอะ แต่มีข้อดีไหม ข้อดีก็คือคุณอยากจะเซตเป็นปุ่มอะไรก็ได้ตามสบายเลย แล้วมันยังอยู่ในขอบเขตของมาตรฐานเกมต่อสู้ที่เขาให้เราตั้งค่า แล้วก็เป็นสายข้อดีผมว่าข้อดีน่าจะเป็นเรื่องพกพานะ น้ำหนักเอาง่ายๆ แก้วกาแฟผมยังหนักกว่าเลย แต่ก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้สึกว่าวัสดุมันค่อนข้างที่จะเปราะบาง หรือเปล่า ไม่รู้ แต่รู้ว่าถ้าให้คนแบบมีมัดกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยก็น่าจะบีบจอยแตกได้คามือ ส่วนเรื่องสวิตช์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สวิตช์ค่อนข้าง sensitive แล้วก็นิ่มมากๆ แล้วก็เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครที่ชูกุรินเล่นอย่างลิลลี่อ่ะ มันไม่ได้มีcommand อย่างcrouching dash มั้ง มันมีแค่แบบ QCF อ่ะ เออ QCF ใน pad อ่ะ กับ arcade stick อ่ะ ผมว่า pad น่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำ ผมรู้สึกว่าผมชอบไอตัวจอยนี้เพราะว่ามันให้ปุ่มมาเต็มนี่แหละ ให้ปุ่มมาตั้ง 10 ปุ่มอ่ะ อยากตั้งอะไรก็ตั้ง อยากตั้ง rate R ไว้นิ้วซ้ายนิ้วชี้นิ้วกลางฝั่งซ้ายก็ได้ แล้วเวลาเล่นก็ใช้นิ้วโป้ง ฝั่งขวาก็อาจจะตั้งเป็นแบบอ่ะ Heat Smash อะไรก็ว่าไป ปุ่มพิเศษอะไรเงี้ย ก็ดูดีนะ ยกตัวอย่างคนที่ใช้จอยตัวนี้แล้วกันเท่าที่ผมเห็นนะ ก็ล่าสุดเลยก็คือ EVO Japan Champion คนล่าสุดก็คือชิคุริน ไม่รู้เหมือนกันว่าย้ายมาเล่นนานยัง จอห์นทาเกอุจิจาก Streetfighter 6 ก็ใช้ เทสึรู้สึกเหมือนเคยโชว์รอบหนึ่งนะว่าใช้ตัวเองใช้ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังใช้อยู่หรือเปล่า แต่โดยส่วนใหญ่โปรที่เขาเล่นจาก Play 4 มา Play 5 ก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ยังกลับไปใช้จอยมือ Play 4 อยู่ คิดว่าจอย pad Play 4 ดีกว่าถ้าสมมติเราซื้อจอย pad Play 4 มาเราก็ต้องซื้อตัว Wingsman มาต่อ ซึ่งก็จะเสียตังค์เพิ่มอีกประมาณ 2,000 กลางๆปะ2,500 2,600 ซึ่งมันก็คือได้จอยตัวนี้แล้วนะ จอยตัวนี้น่าจะขายอยู่ที่ประมาณ 2,590 บาท แต่ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมชิคุรินถึงเลือก pad แทนที่จะเป็น leverless ผมคิดว่าในบางมุมอะ pad อะมันอาจจะเร็วกว่า leverless อย่างเช่น สมมุตินะ คุณเห็นตรงนี้ปะปุ่มโทษทีนะ ปุ่มอันนี้คือปุ่มซ้ายใช่ไหมของ controller แล้วนี่ก็คือปุ่มลงของ controller ใช่ไหม ถ้าเป็น leverless อะมันก็เปรียบเสมือนนิ้วกลางกับนิ้วนาง ถ้าคุณขยับนิ้วกลางนิ้วนางเร็วๆอะ กับถ้าคุณใช้นิ้วโป้งในการควบปุ่มนี้แล้วคุณทำเงี้ย อะไรเร็วกว่า หรือว่าเราอาจจะต้องลองเปิดใจอีกครั้งกับเจ้าตัวนี้เหรอ คิดอยู่เหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะวันนี้ลองใช้ ตัวนี้เล่นดีหรือเปล่า แต่ผมว่าโดยรวมเนี่ยจอยนี้มันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ อาจจะเป็นเพราะว่าพอชิคุรินใช้ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปด้วย เพราะว่าชิคุรินโชว์ว่าแบบว่า ใช้แล้วมันได้แชมป์อ่ะ มันอาจจะเป็นอีก option หนึ่งให้เราแบบพิจารณามากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Hori มันชื่อว่า Hori Octa นะ Octa สะกดด้วย OCTA นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับสำหรับจอยตัวนี้นะ ผมต้องบอกก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะว่าผมได้การ support มาจากทางร้าน Open Source นะครับ สาขา ที่พระราม 9 ผมได้สปอนเซอร์จากทางร้านมาให้มารีวิวนะ ก็ต้องขอบคุณทางร้าน Open Source อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้สินค้าตัวนี้มาทดลอง และไม่ใช่แค่ตัวนี้ด้วยนะ <laughs> มีตัวนี้ด้วยนะ Hori Tekken 8 Octa ก็คือ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง เป็น Limited ของ tekken 8 ก็คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละ Octa เหมือนกัน นี่ก็ Octa นี่ก็ Octa แต่นี่เป็น Octa Tekken 8 สิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยระหว่างข้อแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ก็คือแน่นอนอย่างแรกคือเรื่องของลวดลายครับ อันนี้เป็นลายแบบ default เนาะก็จะเป็นสีดำไม่มีลายอะไร แล้วก็ Limited ของ tekken ก็จะเป็นลาย tekken เป็นจินกับคาซุยะจ้องหน้าจ้องตากันไม่ได้ต่อยกันสักทีเพราะมันเป็นภาพนิ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างนะครับก็คือจอยตัวนี้นะ มันใช้ได้กับ Windows 11 และ Windows 10 นั่นหมายความว่าไอตัว controller ตัวเนี้ยใช้ได้กับ PC ครับ ถ้าให้ choice ในการพิจารณานะ ก็คือดูว่าแพลตฟอร์มที่เราเล่นอ่ะคืออะไร ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม PS5 ก็ซื้อตัว Octa PS5 ไป แต่ถ้าเล่น PC จริงๆก็ซื้อตัวนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเล่น PC แล้วชอบ Tekken 8 ก็ซื้อตัวนี้ได้เช่นกัน แต่ข้อสังเกตอย่างที่บอกไปครับก็คือ ไอ้จอยอะไรแบบเนี้ย เวลาเขาแข่งในทัวร์นาเมนต์อ่ะ อันนี้ขอพูดในเชิงแข่งแล้วกันก็เขาใช้แพลตฟอร์ม PS5 ในการแข่งกัน เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเจ้าตัว Octa Tekken 8 นี้มา อย่างที่บอกว่าใช้ได้กับ PC ก็คืออาจจะใช้ไม่ได้กับ PlayStation 5 นะครับ มันอาจจะต้องเป็นตัวนี้แทน ก็พิจารณาดูเอาครับ แต่ถ้าใครเงินเหลือมีไอ้ตัวนี้แล้วใช่ปะก็ซื้อตัวนี้เก็บเลย เพราะว่ามันเป็นลาย Tekken 8 ซื้อเก็บได้ ก็แล้วแต่กระเป๋าสตางค์ของท่านนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน